ตอนไปอิหร่านเนี่ยเคยได้ยินเรื่อง Fatwa Fatwa คือเป็นคำสั่งของผู้นำเลยว่าไอ้คนนี้เป็นมารศาสนา ต้องฆ่าเท่านั้น แล้วก็มีไม่ใช่แค่ทหารที่โดนนะครับ นักเขียนดังคนหนึ่งชื่อซาลแมนรัชดี
ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วนิยายเอกของเขาคือเรื่องอะไรนะ แต่เขียนเกี่ยวกับเรื่องศาสนาอิสลามในแง่มุมที่อิหร่านไม่ approve
อืม
ผู้นำประกาศ Fatwa คือแบบจับตาย
feeling เหมือนในจอห์นวิกแบบ excommunicated
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยแต่ว่าอิงจาก
ปังอย่างนี้เลยนะ
เขาอ้างนะว่าอิงจากมุมมองของอิสลาม
อื
นะครับผม
ม
เห็นได้ชัดว่าไอการประกาศว่าอีกฝั่งหนึ่งต้องตายอย่างเงี้ยโอเคฝั่งอเมริกามีค่าหัว
อืม
อีกฝั่งหนึ่งมีคำสั่งจากพระผู้เป็นเจ้าว่า
อืม อื
อีนี่อยู่เป็นมารศาสนา
มครับ
เราอยู่ในประเทศที่เราบ่นเรื่องประเทศไทยกันเยอะเข้าใจได้มันมีเรื่องน่าหงุดหงิดกันเยอะแต่เทียบกับที่เหล่านี้เรายังมีอะไรให้ขอบคุณชีวิตกันเยอะมากนะฮะ อย่างน้อยเราไม่มีทางที่ผู้นำจะมาบอกว่าฟาโรห์ตาย <laughs> แม่
Fatwa ฟาโรห์โอ้โห โอ้โหหนักนะ